น้องขมิ้น กับท้องกิน ย้ายที่ใหม่ สิไปนาของ ญาติ แถวนี้ แถวนี้มันบ่แม่นนาญาติ จั่งซี้ล่ะซุมื้อสมัยนี้ เขาต้อง มีญาติเขาจั่งสิไปได้ คันบ่มีญาติไปบ่ได้เดะ นาก็ได้ นาก็ไปได้เลี้ยงของ ของกันบ่ได้เดะ อืม ต้องไป ที่ไผที่มัน ต้องไปนาพี่สาวโอ้น้องสาว ไปเลี้ยงนาน้องสาว โอ้น้ำไหลลงมาฮอดพี่ติเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เธอแค่ขึ้นไปอย่างเดียวเนาะ อืม เขาเห็นปลาอ้อยบ่ได้ มันปลาอ้อยมันสิขึ้นไปกินอย่างเดียวมันนึกว่าแม่นหญ้า เพิ่นปลูกอ้อย นี่แล้ว ปลาอ้อยปลามันอยู่แถวนี้นะ มันสิพาน้องไปทั่วบ่ เมื่อยน้ำแรงน้ำงัว ถ้าบ่มีตัวหนึ่งแลน ตัวหนึ่งพาไปมันก็บ่เป็นหยังดอก มี มันมีตัวหนึ่งพาไป โอ้ยเมื่อย ตะลุ่มตะคุบตะคานมา ผูกไว้น้ำเสา เพิ่นเห็นอ้อยติเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มาพอแล้ววันนี้ ตาเลี้ยงตาลายถอดแว่นก่อน ว่าเห็นหู มาหอดแล้วมาหอดแล้ว โอ้ ตัวนี้มันไก่ปลาอ้อยย้ำเขาเลี้ยงยังค่อยมาเลย ปล่อยมัน สิไล่มาได้ ขามทงขามทามา ป่ะ ไม่บาน ก็สิขามมา มาอยู่ไกลกว่าเก่าได้บ่น่ะ หมู่บ้าน มีแต่ตัวตัวได้เต็มขึ้นไป แตนลามเออเพิ่นว่าเอิ้นแตนลามเนาะ แตนลามมันขึ้นไปจนว่า บ่มีผู้ใดเอาลงได้ดอก ขาหมองนึงก็อยู่ไปหมองนึงขาหมองนึงก็อยู่ไปหมองนึงนี่ หยุดเลย สิพาลูกขึ้นไปพุ่น พองว่องแพงแวงอยู่แม่นบ่ เขาก็จะกินเล็มอยู่แถวนี้ล่ะ อืม ว่าแต่ตัวใหญ่บ่พาเขาไปทั่วที เราก็สิปลูกไว้นำมื้อนี้แหละ เอากล้วยผู้ใดน่ะ ก็ยังมีกล้วยมีงัวอยู่ พูนไปจอกไว้พูน ไม่เป็น ไปจอกไว้พูนรวดเดี๋ยว ไปว่าแล้วค่อยผูกใช้ก้อนหิน เห็นนกบ่ เห็นนกสวยบ่เลี้ยงกัน เบินไปเบินมาอยู่มีจักตัวอะ เห็นบ่พวกเจ้า เห็นนกบ่ ข่อยแนมบ่เห็นหยังเด้นั่นลงแล้ว ฮะ เออผมว่าผู้ใดเต็มอยู่ อืมมันมันบ่ขึ้นไปดอกค่ะมันบ่ คันอีตัวนั้นบ่พาลูกน้องไป มันมีตัวน้อยๆนั่นน่ะพาน้องไป อันนี้มันขึ้นไปบ่ได้ดอก คันบ่ โอ้ย ความชอกช้ำใด ความทุกข์ในใจ เมื่อหลายปีผ่าน เรื่องร้ายๆ ทั้งหลาย ให้กลายเป็นเรื่องดี มาช่วยปัดเป่า เรื่องร้ายๆฝังในใจตน วอนพ่อช่วย เสกบันดล ให้ลูกทุกคน ได้ก้าวสู่ฝัน ความทุกข์ใดๆ ขัดก่อน ขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มันลาย กลายเป็นเรื่องดี